สวัสดีครับเพื่อนๆจากถ่ายทอดสดจาก APPRESSO Café
ถ่ายทอดสดเลยเหรอ
ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดนะคะ
สวัสดีครับผม
คือจริง ๆ มันก็ถ่ายทอดสดไงแต่ว่าตอนขึ้นก็ไม่รู้เมื่อไหร่ละ
ตอนนี้เป็นเป็นลูกค้าแอปเปโซครับ
คนถ่ายนั่งดีไหม คนคุยมันเตี้ยเลยคือนั่งได้ไหม
ปกติต้องอย่างนี้ปะ
เออ คือวันนี้เราจะมาเสวนากัน เรื่องของ Social Network ว่าเราเจออะไรกันบ้าง ถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ที่เอาเอาเราเราเราเปิดก่อนเลยแล้วกันนะ ที่เราไม่เข้าใจก็คือทำไมต้องแบบทำไมต้องแบบ portrait ตัวเอง คือถ้ามึงจะถ่ายตัวเองแล้วมึงไม่มองกล้องเนี่ย เพื่อคือเขาต้องการอะไรคุณอู๋คิดว่าเขาต้องการอะไรคะคุณอู๋
อ่ะสภาพ
เขา เขาต้องการไม่คือถ้าถ่ายหน้าตัวเองมันไม่ดีไงพี่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรวะสภาพหน้าไม่เอื้ออำนวยเนี่ยคือเขาบอกว่ามุมมุมที่สวยที่สุดคือมุมที่เผลอๆก็ต้องทำให้ตัวเองเผลอนิดนึงแล้วแบบแอบถ่าย
เฮ้ยคุณแต่มันแต่มันไม่เผลอนะคุณ
เฮ้ย นั่งก็ได้กระเถิบกระเถิบไป
แต่มันไม่เผลอนะ
มันจะได้หันหน้ามา
เผลอ
มันมันเผลอยังไงอะแม่งกดชัตเตอร์ไหนก็รู้อะครับ ใช่ไหมมันเออ
ใช่
คือคิดว่าเขาต้องการอะไรอะคุณโยคี
อาจจะอยากจะเห็นมุมเหงาเหงาตัวเองวะ
ถ้าอยากเห็นแล้วโพสทำไม คืออยากให้คนอื่นเห็นมุมเหงาของเรา
มันมีไม่ถ่ายมันมีไม่ต้องตอนถ่ายวิดีโอต้องแบบสวัสดีชาว Socialcam ทุกคนนะคะ
อ่าใช่ อันนี้เราเห็นบ่อยอันนี้เราเห็นบ่อย
ก็ตอนนี้เวลาสิบโมงแล้วเพิ่งตื่น
เออแล้วมันไม่ไม่ถือกล้องนิ่งๆเนาะ
เออ
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราถ่ายมันจะต้องแบบเซตให้มันเสร็จก่อนไหม
เออ จริงๆมันก็เซตให้เสร็จแล้วก็ถ่ายทีเดียว
เซตเสร็จแล้ว ตั้งกล้องทุกอย่างได้ที่แล้ว คือเคยเห็นพวกแบบยูทูบเบอร์อ่ะ พวกที่เป็นนักยูทูบเนี่ยมันจะมีกล้องมันก็ตั้ง ตั้ง set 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 ฉากมาเสร็จ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คุยคุยอย่างนี้แบบ
ผม ความจริง ความจริงเรา
ไม่ต้องมานั่งเซตไปพูดไป
ผมว่าเรื่องเรื่องเนี้ยเราควรจะส่ง Socialcam บอกว่าก่อนที่วิดีโอจะเริ่มอัดเนี่ย ควรมีเวลาให้เตรียมให้ให้ให้คนถ่ายมีเวลาเตรียมตัวห้าวินาทีแล้วค่อยเริ่มอัดจริงอะไรอย่างเงี้ย
เออเนอะเพราะว่าทุกทุกวันนี้ทุกคนเหมือนกันหมดเลย
จริงๆเราต้องไปสัมภาษณ์พวกพวกยูทูบเบอร์หรือว่าพวกแบบที่เขาทำยูทูบจริงจังอะว่าเขามีวิธีการเตรียมการยังไง
เออ
เสร็จแล้วก็เตรียมตัวยังไงแล้วค่อยถ่าย
มันก็ดูวิชาการไปเปล่าเขาก็อยากจะดูแบบเหมือนตื่นมาคุย เช่นว่าแบบ
เออเหมือนอันนี้
เออเช้ามากอะไรนะคุณหนูที่คุณหนู
เจ็ดโมงเช้านะครับอ่ะสวัสดีครับชาว
เสยไปเสยไป
Socialcam ตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะครับ
ฟันยังไม่ได้แปรง
ง่วงมากเลย
ฟันยังไม่ได้แปรง
เดี๋ยวนะง่วงมาก
แล้วทำไมมึงไม่นอน
ง่วงมากเลย
คำถามกูคือมึงง่วงมากเลยทำไมมึงไม่นอน
เออมึงไม่นอนแล้วมึงตื่นมา Socialcam
เพื่อ แล้วบางคนตื่นมาหน้าสดมากมันมาเลย ง่วงมากไม่อยากตื่น
จริงๆบางคนเนี่ยเขาแบบล้างหน้า แต่งหน้าบางบางโบ๊ะแล้วให้มันดูเหมือนไม่
โบ๊ะมาแล้ว
แล้วก็
ได้โบ๊ะ
กระโจนเข้าเตียงนอน
แล้วก็ไปที่เตียงนอนแล้วบอกว่าเพิ่งตื่น
เออใช่เราก็เจอบ่อย พวกนี้ก็เป็นผู้หญิงที่ถ่ายรูปขึ้นเฟซบุ๊กเหมือนกัน คือจัดเต็มอายแชโดว์เพียบ ทุกอย่างเพียบแล้วบอกว่าตื่นมาหน้าสด
หน้าสดหน้าสดหน้าสด
กูไม่เข้าใจ สดยี่อะไรแต่งมาครบขนาดนี้ แล้วก็บอกว่า
ไม่ไม่เขาอาจจะ
โซมมากเลย
เขาอาจจะไม่ได้ล้างแต่เมื่อคืนนี้
เฮ้ยไม่ชอบชอบใช้คำนี้ด้วยนะพักเนี้ยไม่รู้เป็นไรหน้าโทรมมากเลย แต่กูรู้ว่ามึงแต่งเต็ม กูรู้อ่ะแล้วปกสามหกศูนย์มาด้วยนะ
ใช่ใช่
เออไม่ใช่กล้องธรรมดานะครับต้องแต่งอีกต่างหาก
แล้วแฟนคลับก็คนที่มาเมนก็จะบอกว่าสวยแล้วสวยแล้ว
อุ้ยนี่นี่ขนาดโซมนะเนี่ยอ่ามันเป็นธรรมเนียมจริงๆทุกคนรู้ว่าอีนี่แต่งมา
อ่า ทำเนี่ย
แต่ง
แล้วแน่นอน
ไม่ไม่เชื่อลองมีสักคนหนึ่งพิมพ์เออโซม จะพูด
ลบ
เออเพราะว่าจะเกิดอะไรขึ้นวะเออโซม
ลบลบ
ลบ
อย่างเหี้ยเลยอะไรอย่างงี้อุ้ยมึงหน้าแย่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาจะกล้าไหม
เออโซม จะลบเลย
เหมือนมันลบ
มันก็จะหายไปมันก็จะหายไป
ก็จะหายไปแล้วก็อีกอีกประเภทหนึ่งครับที่เราเจอบน Facebook บ่อยๆถ่ายหน้าตัวเอง Good night
ที่หนักสุดก็คือมีสอง
Good morning <laughs> คือเขาจะเอา
account
อ๋อใส่เขา
อะไรครับ
มีสอง account เม้นให้ตัวเองไง
มาเมนกัน
เฮ้ยมีคนเป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่
คอมเมนต์ให้ตัวเองเหมือนเสมือนเป็นคนอื่นเลยเหรอ
ใช่ตัวเองจริงๆอาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ว่าอีก account หนึ่งก็จะเป็นอีกเพศตรงข้าม
เฮ้ยอันนั้นเขาเข้าโรคจิตแล้วนะ
ผมว่ามี
คุณคุณเคยทำหรือเปล่าเนี่ยคุณเวคิน
ไม่เคยไม่เคย
ก็แต่ผมว่ามีคนประเภทเนี้ยมีชัวร์ชัวร์
เม้นตัวเองอะนะ
เออ
มีมีมี
มี มี
สังคมทุกวันนี้แม่งอยู่ยากน่ากลัวว่ะ
มันอาจจะเกิดมาตั้งแต่ยุคสมัยที่ปั่นโหวตไงปั่นโหวตรูป มีหลาย account ปั่นโหวต
มีตั้งแต่ไฮไฟก็ได้นะ
ออโต้แลสซิ่งอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ปั่นโหวต
ปีดปีดวิน่ารักจังเลยค่ะจริงๆก็กูนี่แหละ
หลังๆก็เลยมาปั่นคอมเมนต์กับปั่นไลค์
ผมอาจจะมีตั้งแต่ไฮไฟตอนขึ้น Top Friend เก้าคนนั้นน่ะก็เป็นตัวเองหมดเลย
ไม่เถอะ
อุ้ยอันนั้นอาการหนักแล้ว
เอาละ
เฮ้ยทำไมอู๋รู้ครับ
อูทำอยู่ครับ
คุณเคยทำหรือเปล่าเนี่ยคุณอู๋
อ่ะไฮไฟคืออะไรครับ
เอ้าไม่รู้ครับเกิดไม่ทัน
เกิดมาแม่ก็ถ่าย Socialcam ตอน
เกิดมาก็หันษาแล้ว
เกิดมาเนี่ยแม่ถ่ายโซอัพขึ้น Socialcam ตอนร้องไห้ครั้งแรก
โตเร็วเนาะ
แล้วไปกินอะไรมา โตกูอีก
เอา พอแล้ว
พอแล้ววันนี้คุยกันแค่นี้ก่อน
ต้องนะ
ว่างๆก็มาฟังพวกเราคุยกันใหม่นะครับอยากได้หัวข้ออะไรลองโพสต์บอกคุณเวคินเลยก็ได้นะครับ
ส่งอีเมลตามนี้ไม่มี
โทรมาที่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สามสาม
เอากระดาษมาโยนที่ APPRESSO Café ครับ
รอบหน้าเราควรไปถ่ายที่ร้านเพอ
ไปถ่ายที่ร้านเพอ
เออ
ร้านห่วยห่วยอย่างนั้นอย่าไปครับอย่าไป โอเคนะนายแล้วเข้าใจแล้วนะ
หลังหลังไมค์เราค่อยคุยกันหลังไมค์
หลังไมค์นะครับหลังไมค์นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นอบน้อม